ไปม้วนได้ม้วนไปเอาไปจับ ก็ไปจากนี้เอาไปจากนี้เลย
ให้คอยตียังหวานได้บ่
นั่ง นั่งลง นั่งลง
เอาม้วนเอาม้วนไปทางไหนเอาก็ไปจากนี้
ให้คอยตียังหวานได้บ่
เอาหางไปทางบนเอาหางเอานั่นไปทางบน เออนั่นแหละ อันนี้ใส่มือให้ลูกให้หลานเขาขนมบะหมี่ตีพันดอกไม้บริเฮ็ดไว้ตี ใส่เฮ็ดไว้บ่ใส่ใส่ผูกใส่มัดใส่หมอนใส่ยังไว้บ่มีบ่
ได้มัดใส่หมอนไว้อยู่เอาอยู่หมอน
ถอดมาให้ในสามี เอาไหม
ถอดอายุหมอนออกมา
เอาล่ะเอามา สามีมาใส่มือให้เขาเนี่ย
สี่อันละ สี่อันให้สองอันนั่นกับสองอันนี้ ถอดออกมาสักก่อน อยู่หมอน
เอามาใส่เด้อเดี๋ยวสิพาเขาว่านี่เอาว่าว่าตามพอได้อล่ะเอ้ย
เอามาเอามา
ว่าตามพุทธชโย ธรรมชโย สังฆชโย อิติปิโสภควา ยามะยามดีพระสุใจสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะทุติยัมปีพุทธชโย ธรรมชโย สังฆชโยอิติปิโสภควา ยะตรายามดีพระสุใจสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะตาติยัมปีพุทธชโย ธรรมชโย สังฆชโย อิติปิโสภควาลาภยามดีพระสุใจสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ มันบ่มีพ่อปูใส่นี่เดี๋ยวติดอันเนี้ย
มีอยู่
เอามาใส่เอามาใส่ นั่นแท้ที่เดี๋ยวใส่พระเอกกับนางเอกไปเดี๋ยวก่อน
นี่ละว่าสี่เนาะ
พาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อตี
เหมอ
เออ เบิ่งเด้อบอกแน่ไหม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ การก่อตั้งยานำนพราชเย็นนี้ขอให้สองผัวเมียนี้มีอายุยืนเกษมสุขเห็นปัญญา
เดี๋ยวจะคุยกันกัน
ลาจะขอสืบสร้างมงคลลาภนี้ขอให้สองผัวเมียนี้ดีแห้งปากมานทั้งทา
ก็ใส่นั่งลงดีๆมันบังกล้องนั่งลง
ลาจะขอสืบสร้างมงคลลาภนี้ขอให้สองผัวเมียนี้มีเงินคำหลายหมื่นคือกองโลน พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยามนิพานังสรณังคาจมีธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยามนิพานังสรณังคาจมีสังฆัง อายุวัฒนังเตชีวิตังยามนิพานังสรณังคาจมีทุติปีพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยามนิพานังสรณังคาจมีทุติปี ธัมมังอายุวัฒนังติชีวิตังยามนิพานังสรณังคาธามิทุติปิสังฆังอายุวัฒนังติชีวิตังยามนิพานังสรณังคาธามิตติปิ พุทธังอายุวัฒนังติชีวิตังยามนิพานังสรณังคาธามิตติปิธัมมังอายุวัฒนังติชีวิตังยามนิพานังสรณังคาธามิตติปิ สังฆังอายุวัฒนังติชีวิตังยามนิพานังสรณังคาธามิ
มาใส่
ติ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 มังคเลิศลำติติเดชเรื่องโยธาขอโยยังคุณทุกตนให้ตามตอน กับทั้งรัตนังแก้วสามประการคุ้มกาพันซอยขาอาข้าวแก่นคอควรเนทอน บัดนี้ข้าก็อัญเชิญใจเทวาพุ่มมโลกกับทั้งเทพตัวลาหลายสันในซอยสูง คุณนางน้ำนวแข้งกลางสมุทรจตุรุราชาทุกตนให้ตามตอน หากว่าขวนเกินทางท่านพวงเข็นล่างก็ตามทอนขอสะเทินใจโตให้คนเขาสู่จริงในทน ถ้าปวดขาก็คุกเข้าไปนั่นแหละคุกเข้าไปพลิกไว้ด้านหนึ่งเด้อ ครับนั่งโดนครับ เกี่ยวกินกินลุกมาเลยเด้อ เอิ้นขวนใส่กันได้พี่น้องพานฮอนน้ำเอิ้นเอิ้นในแห้งให้เงี้ยมันเปิงกันรถ
ห่วงดอกเสียงดังอยู่
เอิ้นแห้งแล้วตัว
เสียงดังอยู่ใส่เสียงดังอยู่
สิเสด็จนี่
เอิ้นในแห้ง
เสด็จข้างนอก
เอ๊ปี
ว่าไม่ น้อยเด้อ
นี้มันมือสันวันดีเดือนนี้มันเดือนม
เดี๋ยวแบกขวนมาเด้อ ไปแบกขวนมาเด้อจังหวะเอิ้นเอิ้นขวน
ี ขึ้นสิบคำวันศุกร์เลิกนี่มันเลิกดีเลิกดิถีอามุตตโช
นั่งดีๆนั่งดี
โตกันนี้แห่งแม่นโตกไม่ฉันคัน หากแม่นคันมีแก้วคุณนางบุญแม่นแล้วเจแดงผ้าควัน โตเครื่องกันพังพร้อมเท่าแกง มานั่งล้อมผ้าควันอยู่สลอนใส่ลายมีทั้งไฟผูกแขน มีทั้งแหวนใส่คอยปัดน้อยสอยสังวาน อาหารลายเหลือมากสับปะผ้าพร้อมในทุกสิ่งทุกอันทั้งผู้พัน และมาเกียง พระววีบดาวดามาเล่าหอมวงเฮาเราคงแก้วใส่ผ้าควัน ชวนกันมาม้วนเต่าเขาต้มกล้วยใส่ใบสี มีทั้งไข่ด้วยดี เกียงปอนผ่านยอดซอยทัศพล ทะยานตนลงมาถึงทางกวาดแกว่งหน้ามาทับเสื่อม คนสีขุนพันสมสีสันงามสะพาน
แม่สิกลับด้วยจัง
ท่านจะมีพระราชายาผงสีที่ชยาภาพรบวรอาจิเรกอเนกเตโชชยสุภวัง
หรือบอกว่า
เชยมังคโล ตโตโลกังสุขังพลัง อวหาวิวาโห ชยมังคโลพุทธศักราชลังลงแล้วได้สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดประวัติศาสตร์